สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าวด่วนชวนยิ้ม วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจประจำรายวันมานำเสนอค่ะ แฮชแท็กชื่อดังประจำอันดับหนึ่งใน Twitter นะคะ ในวันนี้คือ แฮชแท็กนักเรียนขาดหลักพุทธจริยศาสตร์ เอาละค่ะ วันนี้นะคะวิดีโอหนึ่งที่ครูสาวนะคะ ชื่อดังโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ ได้อัดคลิป เผยความในใจเกี่ยวกับหลักพุทธจริยศาสตร์ที่นักเรียนนั้นได้ขาดไป เอาละค่ะ เราไปชมคลิปนี้ที่เป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การสอนวิชาพระพุทธศาสนานะคะ ดิฉันนะคะเป็นคุณครูสอนวิชาสังคมที่โรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ ประสบการณ์การสอนวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองว่าวิชานี้เป็นวิชาที่น่าเบื่อค่ะ แล้วก็ไม่น่าสนใจทำให้นักเรียนเนี่ยไม่ตั้งใจเรียนนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ การที่นักเรียนไม่ตั้งใจเรียนหรือว่าขาดความสนใจในเรื่องนี้ไปนะคะทำให้เด็กเนี่ย ไม่เกิดความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจนค่ะ ในเรื่องของหลักธรรมแล้วก็ศีลธรรมต่างๆนะคะ ซึ่งหลักธรรมแล้วก็ศีลธรรมต่างๆเนี่ยมันสามารถนำไปประยุกต์ใช้หรือว่าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะคะ สังเกตได้จากพฤติกรรมของเด็กๆนะคะ ที่อาจจะแบบว่ามีการประพฤติปฏิบัติตนที่แบบว่า อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่เนี่ยนะคะสรุปง่ายๆนะคะก็คือ เขาจะขาดนะคะ ความรู้ความเข้าใจแล้วก็ องค์ความรู้นะคะในเรื่องของพุทธจริยศาสตร์ค่ะ
เอาละค่ะ หลังจากที่ท่านผู้ชมได้รับชมคลิปวิดีโอที่เป็นไวรัลในเรื่องของคุณครูนั้น เผยความในใจในด้านการเรียนการสอนของนักเรียนในยุคปัจจุบันที่ขาดหลักทางพุทธจริยศาสตร์นั้นไปแล้วนะคะ วิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชมได้เป็นไวรัลเผยแพร่ไปยังทั่วประเทศไทยเลยค่ะ และดิฉันกัลญาภรณ์ สีหราชได้ยก จับประเด็นนี้นะคะ ขึ้นมาเป็นตัวอย่างในสังคมค่ะ ไปพบกับคุณสิโยน ผู้รายงานประจำภาคสนามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ จุดดับเหตุของเราวันนี้รายงานสดจากวัดขนอนใต้อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากที่เราได้พบเกี่ยวกับปัญหาของเด็กไม่ตั้งใจเรียน วันนี้จุดดับเหตุของเรามีคำตอบให้คุณว่าเราจะดับเหตุการณ์ไม่ตั้งใจเรียนของเด็กได้อย่างไร เชิญรับชมจากพระอาจารย์ผู้ทรงความรู้ณวัดขนอนใต้อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนมัสการพระอาจารย์นะครับ พระมหาอนุพงศ์นะครับอัครรัญยูนะครับ เป็น พระอาจารย์ที่สอนในโรงเรียนนะครับ เกี่ยวกับ จริยธรรมในเด็กนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่วัดขนอนใต้นะครับอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
อืม
อยากให้พระอาจารย์ช่วยบรรยายนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของพุทธจริยศาสตร์นะครับ ว่าในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย คำว่าพุทธจริยศาสตร์ตัวเนี้ยหมายถึงอะไรครับ
อืม ก็สำหรับคำว่าพุทธจริยศาสตร์เนี่ยเนาะ ซึ่งโดยความหมายก็คือถ้าว่าไปตามตัวก็คือเป็นศาสตร์เกี่ยวกับ การแสดงธรรมการประพฤติตนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้น เมื่อพุทธจริยศาสตร์ก็คือศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าใช้ในการ แสดงออกหรือว่าในการสั่งสอน ฉะนั้น พุทธจริยศาสตร์เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่เรา มองเห็นหรือว่าเป็นสิ่งที่มองเห็นหรือว่าศึกษาผ่านพระองค์ได้ ก็คือศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าใช้หรือว่าเทคนิคที่พระองค์ใช้ในการสั่งสอนอันนี้คือ พุทธจริยศาสตร์ในความหมายเบื้องต้นเนาะ
ครับ
มาประมาณนี้
แล้วอย่างตัวผมเนี่ยก็คือว่าได้รับเรื่องมาว่าเด็กเนี่ยมีความไม่ตั้งใจเรียนนะครับแล้วถ้าในฐานะที่เราจะต้องเป็นครูที่จะต้องไปสอนเด็กเนี่ยเราพอจะมีหลักธรรมตัวไหนบ้างไหมที่สามารถ
อืม
เมื่อนำไปปลูกฝังให้เด็กเนี่ยเด็กจะเกิดความตั้งใจเรียนมากขึ้น
อืม ซึ่งตรงนี้เนี่ยคำถามนี้สำคัญมากเพราะว่า เบื้องต้นเนี่ยจะเด็กจะตั้งใจเรียนได้เนี่ยมันจะต้อง อยู่ที่ว่า ครูนั้นน่ะ เป็นแบบไหนด้วย เพราะว่าอย่างเช่น ในสมัยพุทธกาลเนาะ คนที่ได้ยินว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยพอได้ยินพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นที่ไหนทุกคนก็จะวิ่งไปหาที่นั่นเพราะเขาเชื่อว่าพระพุทธเจ้าจะสอนแล้วก็ให้เขาพ้นทุกข์ได้ เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าอย่างปัจจุบันเนี่ย เด็กนักเรียนสังเกตนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราส่งพ่อแม่ส่งเด็กไปเรียนแน่นอนครับก็ต้องส่งไปหาโรงเรียนดีๆ เพราะเขาเชื่อมั่นว่าโรงเรียนเนี้ยคุณครูจะสามารถถ่ายทอดแล้วก็ให้ความรู้กับเขาได้ เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าการเป็นครูเนี่ย การจะสอนให้เด็ก มีความตั้งใจเรียนหรือว่า ได้เนี่ยเบื้องต้นต้องให้เป็นครูเป็นหลัก
ฉะนั้นครูจะต้องมีจริยธรรมด้วย
ใช่ครูจะต้องมี จริยธรรมหรือว่าครูจะต้องเป็นแบบอย่าง ซึ่งคำพูดที่เขาว่า ไม้อ่อนดักง่ายไม้แก่ดักยาก อันนี้คือเราบอกว่าเด็กๆนี่มันดักง่ายสั่งสอนง่าย แล้วอยาก หรือว่าเป็นไม้แก่ที่สามารถใช้แกะสลักที่เป็นประโยชน์ได้ ฉะนั้น ครูเนี่ย จึงเป็น เบื้องต้นของชีวิตเลยให้ทำเอาทำการบ้านทำไมอ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่รู้ถึงความสำคัญของในการทำสิ่งนั้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์ก็สักแต่ว่าทำเพื่อที่จะ ให้จบๆไปนั่นแหละเรียนให้จบๆให้ผ่านๆใครๆก็ทำได้เนาะแต่จะทำยังไงให้มัน
อืมครับ
มีความสุขด้วยได้ปัญญาด้วยแล้วก็ มีประโยชน์ต่อตัวเองด้วยแล้วก็ต่อสังคมด้วย
ครับ
จึงจะ สำคัญฉะนั้นก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้เนาะขอเจริญพร
ครับกราบขอบพระคุณ
สาธุ
พระมหาอนุพงศ์อัครรัญญูนะครับที่ได้ให้ความรู้กับเราเราสัญญาว่าเราจะนำไปใช้ในอนาคตเมื่อเราได้เป็นครูนะครับกราบขอบพระคุณครับพระอาจารย์ รายการจุดดับเหตุของเราก็ได้รับคำแนะนำจากพระอาจารย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งพระอาจารย์ท่านได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับในเรื่องของฐานะของความเป็นครู คือจะต้องมีมงคลชีวิตคือเป็นบัณฑิตที่ทำให้ผู้เรียนนั้นเกิดความรักและศรัทธาในการเรียน จึงจะตั้งใจเรียนและเด็กเองจะต้องมีหลักของไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา อันเป็นเครื่องประกอบให้เด็กนั้นเกิดสมาธิสติปัญญาและความสุขในการเรียน ดังนั้นจุดดับเหตุของเราขอนำเสนอเพื่อสะท้อนปัญหาเกี่ยวกับการที่เด็กไม่ตั้งใจเรียนดังหัวข้อข่าวที่ได้รายงานไป รายงานสดจากวัดขนอนใต้อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดดับเหตุของเราขอจบกันแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
และนี่นะคะก็คือการจับประเด็นด้านพุทธจริยศาสตร์ของข่าวด่วนชวนยิ้มค่ะ ท่านผู้ชมคงคลายข้อสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าคำว่าพุทธจริยศาสตร์ที่ทุกคนตีความนั้นเป็นอย่างไร ที่ได้รับชมรับฟังข้อคิดเห็นจากพระคุณเจ้าไปในคลิปเบื้องต้นแล้วขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในวันนี้นะคะกราบสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่